มาพี่น้อง สิพาไปลุ้นเบิ่งรอบหลังสุดท้าย วันนี้มีแนวเข้าบ่ พี่น้องน้อยๆ ซั่นล่ะ วานนี้บ่ได้มายาม มีแนวเข้าบ่มื้อนี้ <laughs> โอ้ น้ำท่วมฝนตกเมื่อคืนนี่ แม่ โอ้ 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 ไปทางใหม่ ไปทางใหม่ ไปทางพี้ เมื่อวานนี่ฝนตกตอนบ่าย ตั้งแต่เที่ยงฮอดบ่าย 3 เป็นจั่งใดเนาะ ทางบ้านไผ่อะ มีน้ำนำไปเนาะ โอ้ ตาย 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 มายามรอบน้ำท่วมตัวเนี่ย ตาย เฮ้ เทเทเถ่าดาวเดียวแถวน่ะ คันมันถืกมันก็ตายแล้วตัวปลา <laughs> เห็นแต่เพียกพอพีวีนี่พี่น้อง โอ้ อันถืกก็ตายแล้ว จมหมิ่งคักว่าเนี่ย ยังอยู่ดากขี้ดีอยู่ บ่ถืกปลา ก็จะถืกบักหอยบ่เนาะ สันวางสัน เออ คือเป็นเองติงสิ ขาดติ มีหม่องออกบ่เนี่ย คือบ่มีแนวเข้า ฮอดสองมื้อ ตาย คือแม่นรอบบ่หมาน <laughs> เอาปูน้อยตาเปียกตัวหนึ่ง <laughs> โอ้ย มึงเอ้ย คิดว่าสิเต็มพอรอแล้ว เอาไว้นี่อีก ถ้าเทียมันเดินทางหลงทางมาเข้าอีก มันหนองน้อยๆ เลยพี่น้อง หนองบ่ใหญ่ เห็นมันบ่อนต่ำต่ำไว้นี่ จะว่าสิมาใส่เอาบ่แม่นตัวนี้ โอ้ ความคิดใหญ่อยากกินปลา เห็นหนองน้อยๆ เอาหลังน้อยๆ มาใส่ก็ได้ดอกพ่อนะ <laughs> โอ้ บ่ได้ โอ้ย บ่ได้ปลาก็สิบ่ได้เอาหน่อไม้ติ บ่ทันเอามีดมาซะแม่มื้อนี้ ดูพี่น้อง บ่ย้านแล้ง เจ้าเงาจิ้วเหี่ยวอยู่ สามเจ้าเงา สิได้ไปเอามีดมาตัดแล้วมื้อนี้ มีดบ่ได้เอามา โอ้ ฟ้าวป่า มาสมหน่อไม้ก่อนเข้าบ้าน <laughs> เอ้ย มีแต่งามๆ เขาว่าไม้บ่ย้านแล้ง แม่นอีหลี ออกตั้งแต่เดือน 5 พุ้น เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน